สวัสดีครับ วันนี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เปิดฉากขึ้นแล้ววันแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเปิดหัวได้สนุกมากเพราะว่ายิงกันรวมถึง หก ประตูนะ เกมแรกเป็นการพบกันระหว่างอินซีเล็กเยอรมันนะครับ ทีมเจ้าภาพยูโร สองพันยี่สิบสี่ เปิดหัวพบกับสกอตแลนด์นะครับ เล่นที่ฟุตบอลอารีนามิวนิกนัดนี้เจ้าถิ่นก็จัดตัวตามคาดนะครับ ใช้ชุดใหญ่เลย โทนี่โครสคุมแดนกลางนะครับ แล้วก็มีตัวรุกเป็นจามาลมูเซียล่า ฟอเรนเวียต แล้วก็ไคฮาแวตส่วนสกอตแลนด์นำโดยแอนดรูโรเบอร์สัน แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะ เริ่มมาแค่ สิบ นาที เยอรมันก็ออกนำแล้ว หนึ่งศูนย์ เป็นจังหวะที่โยชัวกิมมิชนะครับ ปาดบอลมาหน้าเขตโทษให้กับฟอเรนเวียตยิงด้วยขวาเข้าไปนะครับ กลายเป็นประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว แล้วก็ฟอเรนเวียตทำสถิติเป็นนักเตะเยอรมันที่อายุน้อยที่สุดนะที่ทำประตูได้ในยูโรทำลายสถิติของไคฮาแวตนะครับมา เก้า นาทีสกอร์ไหลเป็น สองศูนย์ แบบง่ายๆเลยนะครับไคฮาแวตหลุดเข้าเขตโทษ แล้วก็ล็อกหลอกกองหลังสกอต แล้วก็จ่ายมาให้กับจามามูเซล่ายิงเต็มข้อเข้าไปนะ จากนั้นเกมก็เป็นของเยอรมันนะครับทำเกมพับสนามเข้าใส่สกอตแลนด์นะ แล้วก็ช่วงท้ายครึ่งแรกเยอรมันมาได้จุดโทษนะครับไลอันพอเทียสไปเสียบใส่อินคายกุนโดกันในเขตโทษ แล้วก็โดนใบแดงไล่ออกไปด้วยนะครับ สกอตแลนด์เหลือ สิบ คนแล้วเสียจุดโทษ แล้วก็คนยิงเป็นไคฮาแวตรับหน้าที่สังหารเข้าไปนะครับ จบครึ่งแรกเยอรมันนำ สามศูนย์ แล้วสกอตแลนด์เหลือแค่ สิบ คนนะครับ ครึ่งหลังก็คาดว่าน่าจะโดนยำอีกแน่ นาที หกสิบแปด นะครับ ก็เป็นจังหวะลุยเข้าไปของอินคายกุนโดกัน แล้วก็บอลทะลักมาเข้าทางนิคาร์ดฟูคลุกศูนย์หน้าที่เพิ่งเปลี่ยนลงไปนะครับ ยิงอย่างเฉียบขาด เยอรมันนำ สี่ศูนย์ แต่นาที แปดสิบเจ็ด นะครับ สกอตแลนด์ก็มาได้ลูกปลอบใจเป็นจังหวะฟรีคิกของแอนดรูโรเบอร์สัน โยนเข้าเขตโทษ แล้วก็สกอตแมคเคนนามงกลับมาบอลไปโดนหัวอันโตนิโอรูดิเกอร์ เปลี่ยนทางเข้าตัวเองนะครับ สกอตแลนด์ไล่มา หนึ่งสี่ แต่ว่าช่วงทดเจ็บเยอรมันมาได้ลูกปิดกล่องนะครับ ก็เป็นจังหวะยิงไกลของเอมเล่ชานอีกหนึ่งตัวสำรอง เขาถูกเรียกตัวเข้ามาแทนที่อเล็กซานดราพาฟโลวิชมาเป็นคนสุดท้ายเลย แล้วก็นัดนี้ได้ลงสนาม แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม จบเกมเยอรมันถล่มสกอตแลนด์ สิบ คน ห้าต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มไปก่อนเลยสำหรับทีมเจ้าภาพอินซีเล็กเยอรมัน ถ้าถามถึงรูปเกมก็ต้องบอกว่าเกมนี้เยอรมันเล่นได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แดนกลางครองเกมได้หมด ตัวรุกเล่นกันรวดเร็วแม่นยำแล้วก็จบสกอร์เฉียบขาดมากนะครับ ลูกยิงของเขาเนี่ยแทบจะเข้ากรอบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนสกอตแลนด์เนี่ยวันนี้จัดมาหลัง สาม แล้วมีวิงแบ็กอีกเป็นหลัง ห้า แต่ว่าพอจังหวะจะทำเกมเนี่ยทำไม่ได้เลย เพราะว่าโดนเยอรมัน press ใส่ตั้งแต่แดนตัวเองนะครับ สุดท้ายก็เสียบอลทำเกมไม่ได้ตลอดทั้งเกม แทบจะทำจังหวะสวยๆไม่ได้เลยนะครับ ก็แพ้ไปตามระเบียบ ซึ่งถ้าถ้าเจอทีมที่มาตรฐานมันต่ำกว่าเยอรมันเนี่ยผมว่าสกอตแลนด์ก็น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้แต่เกมนี้ต้องยอมรับว่าเยอรมันของยูเลียนนาเกลมันเล่นกันดีจริงๆนะครับ ถ้าเล่นได้แบบนี้ต่อเนื่องเนี่ยโอกาสไปไกลในทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีสูง สำหรับ Man of the Match ในเกมนี้นะครับ ทางยูฟ่ายกให้เป็นจามามูเซียล่านะครับถ้าถามว่าเล่นดีไหมก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เล่นดีของเยอรมันนะยิงได้หนึ่งประตูด้วย แล้วก็ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ นาที ก่อนที่จะเอาโทมัสมุลเลอร์ลงมานะครับ แต่ถ้าถามผมนะ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบฟลอเรียนเวียตหรือไคฮาแวร์ตมากกว่า แต่ว่า สอง คนนั้นเนี่ยอาจจะได้เล่นไปแค่ หกสิบสาม นาที แล้วโดนเปลี่ยนออกไปด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทางยูฟ่าเขาไม่ได้เลือก เขาก็เลยไปเลือกทางจามามูเซียล่าแต่วันนี้เยอรมันต้องบอกว่าเล่นดีทุกคนจริงๆ ส่วนนักเตะที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดในเกมนี้ก็ต้องเป็นโทนี่โครสครับกองกลางของเยอรมัน วันนี้เล่นไป แปดสิบ นาทีทำสถิติจ่ายบอลแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสถิติจ่ายบอลเนี่ยหนึ่งร้อยสอง ครั้ง จ่ายเสียแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจ่ายสั้น จ่ายยาว จ่ายคืนหลังเนี่ยแค่ แปด ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายบอลขึ้นหน้าทั้งนั้นเลย จ่ายบอลในพื้นที่สำคัญอีก เจ็ด ครั้งนะครับ สุดยอดมาก โทนี่โครส ทัวร์นาเมนต์ปิดฉากอาชีพการเล่นของเขานะครับ ส่วนฝั่งสกอตแลนด์วันนี้เล่นไม่ดีจริงๆ แล้วก็ผมว่าเกมหน้าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรด้วย เพราะวันนี้ผู้เล่นตัวจริงหลายคนเล่นไม่ออกส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นคืนแรกเลยที่มีแข่งขัน สาม คู่ คู่แรกก็จะเป็นคู่ สอง ทุ่มฮังการีพบกับสวิตเซอร์แลนด์ ฮังการีนี่นำทัพโดยโดมินิกโซบอสไลนะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแต่ผมว่าเขายังไงก็ต้องลงเพราะว่าเป็นกัปตันทีม แล้วก็เป็นศูนย์กลางของทีมด้วย เจอกับสวิตนะครับนำโดยกานิตชาก้า มานูเอลอาคานยี่ เซอร์ดานชากิลี่นะครับ ผมว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างสูสี มีสิทธิ์ออกเสมอได้เหมือนกัน เพราะว่าสวิตเองก็เป็นทีมแพ้ยากด้วยส่วนคู่ ห้า ทุ่มนะครับ เป็นคู่ใหญ่ของคืนนี้ก็คือสเปนพบกับโครเอเชีย สเปนชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่ดาวรุ่งเยอะสักนิดนึง แดนหน้าก็มีอันบาโรโมราตา มีลามินยามาล ดานี่โอโม นิโก้วิลเลียม กลางก็จะมีโรดรี้คุมเกมนะครับ ประตูก็เป็นอูไนซีมอน ส่วนโครเอเชียกองกลาง สาม คนเขาต้องบอกว่าสุดยอดนะฮะ ลูก้าโมดริช มาเตโอโควาซิช มาเซโลโบรโซวิชนะครับ แดนหน้าก็เป็นอังเดคามาลิช ถือว่าสูสี ผมว่าโครเอเชียไม่เป็นรองนะเกมนี้ น่าจะสู้กันสนุก ออกได้ สาม หน้าครับ เกมนี้สำหรับสเปนกับโครเอเชีย คู่ดึกนะครับ ตีสองเป็นอิตาลีพบกับแอลเบเนีย ชื่อชั้นอิตาลีแน่นอนเหนือกว่าเยอะนะ แต่ว่าผลงานเกมอุ่นเครื่องเขาไม่ค่อยดีค่อนข้างฝืดเลยแหละ แนวรุกชุดนี้ก็จะมีผู้เล่นหลักๆอย่างเฟเดริโก เคียซ่า จาลูก้า สกามักกา จารุจิ ดอนนารุมมา ส่วนแดนกลางเนี่ยโกโลบาเลล่าเหมือนจะฟิตไม่ทันด้วยนะครับ เล่นไม่ได้เกมนี้ ส่วนแอลเบเนียผู้เล่นชื่อชั้นค่อนข้าง no name นะครับ อาจจะมีที่ดังๆหน่อยก็จะเป็นอาร์มันโดโบรยานะครับ ศูนย์หน้าดาวรุ่งที่เชลซีให้กับฟูแล่มยืม แล้วก็มีคริสเตียนอัสลานีนะครับกองกลางจากอินเตอร์มิลานนำทีมชุดนี้นะครับ ก็ดูแล้วชื่อชั้นอิตาลีดีกว่าเยอะ แต่ว่าผมว่าเกมนี้เผลอๆอาจจะชนะไม่เยอะนะครับ อาจจะแค่ หนึ่งศูนย์ นั่นแหละ เต็มที่ สองศูนย์ อิตาลีชุดนี้เกมรุกยังเป็นปัญหาอยู่ นี่คือ สาม คู่พรุ่งนี้นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี ทั้งหมดเลยรวมถึง True Sport ด้วยนะครับ ก็ติดตามเชียร์กันครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดแรกก็คึกคักแล้วนะครับ เชื่อว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ สนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ